ขยายผลในการสืบสวนสอบสวนต่อไปเนี่ยคือไปทราบว่าไอ้เงินที่ตี่ลี่เขาไปหลอกมาเนี่ย
อืมอืมอืม
คือหลอกมาเยอะใช่ไหมฮะแล้วเขาเอาเงินตรงนี้เนี่ยไป
ครับ
เล่นพนันออนไลน์ซึ่งพนันออนไลน์เว็บนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นเว็บที่เซียนพนันเนี่ยเป็น
อืม
VIP ทั้งนั้นเลย
อืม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 
เป็นลูกค้าระดับ VIP
ตีลี่ก็คือเป็น VIP ในนั้น
ถูกต้องค่ะเล่นครั้งหนึ่งเนี่ยระดับเนี่ยคือประมาณ
อืม
500,000 บาทขึ้น
อืม
คือในนั้นเป็นคนมีฐานะทั้งหมด
ครับคนธรรมดาอย่างเราเรานี่คือไปไม่ได้เลยเล่นไม่ได้เลย
ก็คือครั้งหนึ่งอย่างต่ำ 500,000 บาทคุณฟาลุก
ถ้าเกิดไหวก็คือไปต่อ
ถูกต้องเหมือนที่คุณฟาลุกบอกก็คือเว็บนี้เนี่ยมีเงินหมุนเวียนประมาณ
อืม
1,600 ล้านบาทต่อปีค่ะเจ้าหน้าที่ไปขยายผลนะคะแล้วก็สามารถที่จะ รวบนะคะเว็บนี้ได้สำเร็จแล้วก็มีการยึดทรัพย์สินมูลค่าประมาณ 20 ล้านบาทด้วยค่ะ ไปติดตามเรื่องนี้กันนะคะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ครับ
พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการปราบปรามแล้วก็เจ้าหน้าที่กองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามที่เกี่ยวข้องค่ะมีการร่วมกันแถลงปฏิบัติการตี่ลี่ภาค 2เซียนพนัน VIP ถังแตกค่ะแล้วก็ไปรวบเครือข่ายเว็บพนัน SBOBET นะคะเป็น เครือข่ายเว็บพนันเว็บใหญ่ที่มีเงินหมุนเวียน 1,600 ล้านบาทต่อปีค่ะพร้อมกับยึดทรัพย์สินมูลค่ารวม
อืม
20 ล้านบาทนะคะทางด้านของพลตำรวจตรีวิทยานะคะท่านบอกว่าเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมนายธนวัฒน์นะคะหรือว่าหมอดูตี่ลี่ฮวงจุ้ย
ครับ
ที่มีการหลอกลวงผู้เสียหายรายหนึ่งค่ะให้ทำการซื้อวัตถุมงคลอ้างเสริมดวงแล้วก็แก้เคล็ดแต่ว่าไม่ได้มีการจัดส่งจริงนะคะซึ่งนอกจากผู้เสียหายรายนี้ก็ยังมีรายอื่นๆอีกมากเลยแล้วก็ถูกหลอกลวงในพฤติกรรมแบบเดียวกันรวมทั้งสิ้น 117 รายด้วยกันมูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณ 130 ล้านบาทเศษนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยคือจะไปดูที่บ้านแล้วก็จะบอกว่าฮวงจุ้ยตรงนี้ไม่ดีต้องเปิดหลังคาต้องมีทำตะข่ายดักอันนี้ถูกต้องอันนี้เนี่ยคือตั้งอยู่ทิศทางนี้คนในบ้านจะป่วยนะ
อืม อ๋อ อาศัยความเชื่อเขาอืม อืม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 
หน้าบ้านจะต้องมีการตั้งเขาเรียกว่าอะไรนะตัวผีเสียบ้างสิงบ้างต้องสั่งซื้อ
ครับ แล้วแต่ละอย่างคือแพงๆทั้งนั้นเลย
ถูกต้องต้องสั่งซื้อมาจากประเทศจีนแล้วก็ให้โอนเงินไปก่อนโอนครั้งหนึ่งเป็นล้านคุณฟาลุกคนที่แบบเขามีความเชื่อในด้านนี้ในเรื่องของศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็เชื่อปรากฏว่าโอนเงินไปแล้วก็ไม่ได้ส่งของให้เขาจนสุดท้ายค่ะนำไปสู่การจับกุมนะคะอย่างที่บอกไปว่าพนักงานอัยการยื่นฟ้องนายธนวัฒน์ต่อศาลอาญาไปเมื่อวันที่
อื ม ครับ อืม อืม
4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะนี้ก็คดีอยู่ระหว่างพิจารณาของศาลอาญาค่ะต่อมาเจ้าหน้าที่ได้มีการสืบสวนขยายผลแล้วไปพบว่าตัวตี่ลี่คือนายธนวัฒน์เนี่ยเขาได้นำเงินของผู้เสียหายไปเล่นการพนันออนไลน์นะคะชื่อ SBOBET จึงได้มีการสืบสวนถึงเจ้าของผู้รับผลประโยชน์ของเว็บไซต์พนันออนไลน์ดังกล่าวค่ะ
ครับ
แล้วไปพบยอดเงินหมุนเวียนเนี่ยประมาณ 1,600 ล้านบาทต่อปี แล้วก็ผู้ร่วมขบวนการอีกจำนวนทั้งสิ้น 13 ราย 13 ราย
อืม
12 รายจับกุมได้แล้ว อีก 1 รายคือเขาถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำก็ทั้งหมด
ครับ
13 รายพอดีนะคะ
อืม
แล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานเสนอศาลเพื่อขอออกหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาดังกล่าว ต่อมาวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่ได้เปิดปฏิบัติการตี่ลี่ภาค 2 เซียนพนัน VIP ถังแตก ติดตามจับกุมตัวได้ทั้งหมดเหมือนที่รายงานไปนะคะ 13 ราย โดนดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และสมคบกันฟอกเงิน
ครับ
พร้อมกับตรวจยึดทรัพย์สินได้ 20 รายการมูลค่าเบื้องต้นประมาณ 20 ล้านบาทค่ะ โดยทางด้านกองปราบปรามจะดำเนินการสืบสวนขยายผลเพิ่มเติม เพื่อติดตามทรัพย์สินของผู้เสียหายที่สูญเสียไป และนำมาดำเนินการตามกฎหมายเพื่อเยียวยาความเสียหาย และจะดำเนินการกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และได้รับผลประโยชน์จากขบวนการดังกล่าว พร้อมกันนี้ยังมีการรายงานผลการดำเนินการ ให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือว่าปปง.ทราบเพื่อดำเนินการตรวจสอบและขยายผลต่อไป อันนี้คือของกลางนะคะ ที่บอกว่า
อือหือ
20 รายการมูลค่าประมาณ 20 ล้านบาท มีทั้งตุ๊กตาสะสมเป็นตุ๊กตาแบบิก
อืมแบบอีกก็คือแพงมาก
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่หายากแต่ละตัวนี่คือราคาแพงมากๆ
<laughs> ครับ
แล้วก็ยังมีวัตถุมงคล แต่กี้นี้เห็นมีพระเลี่ยมทอง
อื
อาจจะเป็นกลุ่มสายมูด้วยเพราะเล่นการพนันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะ
ม ครับ เจ้าของเว็บพนันคงคิดว่าโอ้โหตี่ลี่แกคนเดียวเลยทำให้เว็บฉันมันแบบแดงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
นั่นน่ะสิเนี่ยดูสิคะของกลางเนี่ยเยอะมากอะ
สรุปจะบอกว่าเป็นพ่อหมอมีดวงหรือพ่อหมอดวงตกครับเนี่ยเพราะว่าทำให้ถึงขนาดเจ้าหน้าที่สืบค้นไปจนเจอเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่กันเลยทีเดียวแต่จริงๆก็คือต้องบอกว่าต้องขอบคุณตี่ลี่นะที่ทำให้เราสามารถขยายผลไปจับกุมเว็บพนันดังกล่าวได้
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อืม
ตัวเล็กเนี่ย
สำหรับวันนี้นะครับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปราม นำแถลงผลการปฏิบัติงานในการเปิดปฏิบัติการขยายผล ตรวจค้นจับกุม เครือข่ายการพนันรายใหญ่ มีเงินหมุนเวียน มากกว่า 1,600 ล้านต่อปี นะครับสำหรับเคสนี้ก็ไปเกี่ยวพันกับ นายธนวันหรือที่เราเรียกกันว่า ตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะครับ ในการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของ รัฐบาล และพลตำรวจเอก กิตติรัตน์พันเพชรท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ให้นโยบายในการเร่งระดมกวาดล้าง อาชญากรรมออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การพนันออนไลน์นะครับสำหรับเคสนี้นะครับก็ได้มีการเปิดปฏิบัติการโดยมี เหตุเนื่องมาจาก เหตุของ เรามีการจับกุมตี่ลี่ฮวงจุ้ยเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับซึ่งจากเรื่องเดิมเนี่ยตี่ลี่เขาไป หลอกเอาเงินจากผู้เสียหาย 117 รายได้เงินกว่า 130 ล้านนะครับปรากฏว่าในชุดสืบของกองปราบ ได้ดำเนินการจับกุมแล้วก็ได้มีการสืบทรัพย์ ปรากฏว่ามีข้อสงสัยว่าเงินที่ เขาได้เงินไปเนี่ยเอาไปใช้ที่ไหนหมดเพราะว่าเราไปตรวจยึดได้น้อยมากนะครับอันนี้ก็เลยเป็นนโยบายที่ท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้กำชับว่าให้ดำเนินการสืบสวนหาทรัพย์สิน นะครับว่ามีการไปซุกซ่อนอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จากการสืบขยายผลเส้นทางการเงินนะครับเราก็พบว่า ตีลี่เนี่ยมีการนำเงินที่ได้จากผู้เสียหายในคดีที่ไปฉ้อโกงหลอกเข้ามานะครับไป เล่นการพนัน นะครับ ซึ่งจากในจุดนี้ ทางทีมชุดสืบก็ได้มีการขยายผล ใช้เวลา 2 เดือนนะครับจนกระทั่งเราทราบถึงเจ้ามือเว็บพนัน นะครับเจ้ามือเว็บพนัน ผู้บริหารจัดการทางบัญชี แอดมินเว็บ แล้วก็บัญชีรับโอนเงินนะครับเราได้เครือข่ายทั้งหมด 13 ราย นะครับ 13 รายเราก็ได้มีการทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็มีการขอหมายจับต่อศาล 13 ราย นะครับแล้วก็ได้มีการเปิดปฏิบัติการ ตรวจค้น พื้นที่เป้าหมาย 3 จุดนะครับแล้วก็ได้มีการจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเราสามารถจับได้ครบ 12 ราย อีก1รายเนี่ยปรากฏว่าถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำในคดีอื่นนะครับในส่วนนี้เราก็จะแจ้งอายัดต่อไป นะครับสำหรับผลการตรวจค้น บ้านของเจ้ามือเว็บพนัน ปรากฏว่าเราเจอทรัพย์สิน พยานหลักฐาน จำนวนทั้งสิ้นกว่า 20 รายการ นะครับมูลค่ารวมทั้งหมดประมาณ คิดเป็นเงินก็ประมาณ 20 ล้านบาทนะครับ ได้ไม่ว่าจะเป็นเงินสด 7 ล้านบาท มีรถ BMW มีรถอัลพาร์ดนะครับมีตุ๊กตาแบบิกนะครับแล้วก็มี พระเครื่อง จำนวนมากนะครับซึ่ง อยู่ระหว่างที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญมาประเมินราคานะครับอันนี้ก็เลยได้มีการขอหมายจับดำเนินคดีในเรื่องของ ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันทางสื่อออนไลน์แล้วก็ข้อหาร่วมกันฟอกเงิน นะครับในส่วนนี้เราได้ดำเนินการในเรื่องของการดำเนินทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะครับก็คือเอากฎหมายในข้อหาหนักมาดำเนินคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเรื่องของกฎหมายฟอกเงิน นะครับ สำหรับรายละเอียดในเรื่องของ การปฏิบัติการนะครับเดี๋ยวจะให้ทีมสืบสวน ได้นำเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบต่อไปครับ
เรียนท่านผู้บัญชา และสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมพันตำรวจโทเผ่าภูมิสมหมายรองผู้กำกับการสอบสวนกองการ1กองบังคับการปราบปรามครับ ก็จากการสืบสวนนะครับทำให้เราได้ตรวจพบเว็บการพนันที่เกี่ยวข้องกับคดีตีลี่นะครับทำให้ พนักงานสอบสวนแล้วก็พนักงานสืบสวนเนี่ยครับรวบรวมพยานหลักฐานไปขอหมายจับต่อศาลอาญา ซึ่งขอมาได้ทั้งหมด 13 หมายรวมถึง ตัวที่เป็นผู้รับผลประโยชน์จากเว็บ แล้วเราได้ทำการตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาและตรวจยึดของกลางมาได้เป็นจำนวนมากครับผม มีทั้งกรุงเทพและปริมณฑลครับทั้งกรุงเทพและปทุมธานีครับผม
12 คนนะคะ อยู่ในจุดที่ไปค้นไหมคะ
ครับทางฝ่ายสืบสวนได้สืบสวนจนกระทั่งทราบตัวตรงจุดที่ไปตรวจค้นเลยครับผม
จับได้จุดเดียวกันไหมคะ
จับได้ ประมาณ8จุดแยกกันครับผม
8 จุด
จับได้กลุ่มได้จากทั่วประเทศครับผมมีจากทางจังหวัดลำปางจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอยุธยาด้วยครับผม จากการตรวจสอบเบื้องต้นครับเว็บนี้เปิดมา ประมาณ10 ปีแล้วครับผม
ผู้ต้องหารับสารภาพไหมคะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธครับ อันนี้อยู่ในสำนวนขออนุญาตไม่ตอบนะครับ
แล้วนายธนพัฒน์อันนี้คือเป็นผู้บริหารเว็บหรือว่าเขาจัดอยู่ในอันดับไหนคะในเว็บไซต์คือเป็นเจ้าของเว็บขนาดใหญ่หรือว่ายังไงคะ
เป็นเอเย่นสายหนึ่งขาหนึ่งครับของเว็บนี้ ครับ นี่เว็บนี้จด เซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ต่างประเทศครับ เอเย่นก็เหมือนกับว่าเขา เว็บ แล้วก็เป็นเอเย่นที่กระจายมาเป็นหลายเจ้า